สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ธนัน Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ กูไม่ใช่ไอ้หลงทางไม่ใช่อุโมงค์เหว บอกไว้เลยทำกับกูไม่ได้อันนี้บอกเตือนไปเลย แล้วแสดงจุดยืนที่ชัดเจนอ่อนแอก็แพ้ไป ผมจะไม่ยอม จะไม่ยอมให้ใครมาประณามว่าธนันเป็นคนเนรคุณเป็นคนเนรคุณลุงพล ปากพูดรักนักรักหนายืนหนึ่งข้างลุงปากมันพูดโอ้ยช่วยเหลือออกรายการโทรทัศน์ มันบอกรักลุงพลคือ เอฟ ซี ตัวจริงของลุงพล เสร็จแล้ววันหนึ่ง มันกลับทรยศลุง ไม่ใช่ธนันบอกไว้เลยครับลุงพล ลุงพลฟังผมอยู่ผมรู้ ลุงพลเชื่อผมครับ คนอย่างธนันจะไม่เป็นคนแบบนั้นลุงพลก็ดูผมอยู่ นะผมเชื่อไหมธนันจะไม่เป็นแบบนั้น มันมีขบวนการแบบนี้จริงๆมันมีแล้ว เท่าที่ผม อ่านผมดูมาเนี่ย เพราะเมื่อวานนี้เริ่มปฏิบัติการนี้แล้วครับ สิ่งเดียวที่ผมจะทำได้ครับผมต้องชัดเจนเรื่องจุดยืนครับ แค่นั้นเองครับ ผม ถ้าผมพูดชัดเจน เอฟ ซี ก็จะเป็นเกาะ เอฟ ซี ก็จะเป็นกำแพงป้องกันผม ทำให้คนแบบนี้ทำอะไรผมไม่ได้ มันเล่นลุงไม่ได้ครับ มันเลยมาเล่นงานคนรอบข้างของลุงพล ลุงนิ่งครับ ตอนนี้น่ะมีเสียงเตือนมาว่ามันจะเล่นงานคนที่ขุดคุย ใครที่ขุดคุยเรื่องคดีมันจะเล่นครับ ที่ผมได้ยินมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นน่ะ ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีของผมอยู่ มันพูดตลอดครับ ฝั่งตรงข้ามพูดตลอดความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคุณจะไปแจ้งไหม จะไปแจ้งที่ไหนเพราะมันไม่มี มันเป็นแค่ขอนไม้ผุๆพังๆเก่าๆไม่มีมูลค่าอะไร แล้ว ความเข้าใจของคนบางคน ยังไม่รู้เลยว่าเป็นไม้อะไรบางคนก็คิดว่าเป็นไม้ตะเคียน ถามว่าเป็นไม้ตะเคียนเนี่ยผิดกฎหมายไหม ไม่มีไม่ผิด แต่ถ้าเป็นไม้มะค่าผิดกฎหมายไหมผิด แต่ตอนนั้นเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าเป็นไม้ตะเคียน ต่อให้รู้ว่าเป็น ไม้มะค่า จะไปแจ้งตรงไหน จะไปบอกใคร แล้วมันเป็นไม้เก่าๆเนี่ย แล้วไปแจ้งเขาน่ะจะเอาไปไหมมันทิ้งไว้เป็นปีๆ มันถูก ต้นไม้ใบหญ้าทับไว้แช่น้ำ เอาไว้เนี่ย ต่อให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งสถานีตำรวจหรือแจ้งกรมป่าไม้ เขาจะมาเอาไปไหม เขาก็ไม่เอาหรอก เขาก็กองไว้ตรงนั้นแหละ ไม่มีใครสนใจ หรอกเพราะอะไร พวกท่านเห็นไหมว่าขอนไม้ที่ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเขาไปปักธงปักธูป ปะแป้งขอหวย ตามหมู่บ้านต่างๆตามสถานที่ต่างๆมีออกมาเยอะแยะ ถามหน่อยสิว่ากรมป่าไม้เคยไปเอาขอนไม้นั้นไปไหม เคยไปเก็บขอนไม้ตรงนั้นตรงนี้ไปไหม บางขอนไม้น่ะล้มทับถนน ยังดีก็แค่เขี่ยลงข้างทางไม่ให้ขวางถนน ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเป็นปีๆ และถามหน่อยว่าขอนไม้ของลุงเนี่ย ไม้มะค่าเนี่ยลุงก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้ผิดกฎหมายด้วยลุงเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน แล้วก็เก่าแล้วด้วยจะไปแจ้งใคร เขาเอาอยู่แล้วน่ะ ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ จนมาเกิดเรื่อง ของน้องขึ้น แล้วมีคนให้ความสนใจเรื่องโน้นเรื่องนี้ ลุงก็เลยเอาขึ้นมา ให้ผู้คนกราบไหว้ตามความเชื่อของใครของมัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนต์โอมลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับตอนแรกลุงก็ใช้ธรรมะธรรมะง่ายๆธรรมะ ก็คือธรรมชาติ เท่าที่ลุงรู้ คำว่าธรรมะคือธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติ เราเคยทำตัวแบบไหน เราเคยกินอย่างไร เราอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็จะผ่านไปโดยที่เราไม่ต้องไปเก็บมาไว้จนมันล้น เปรียบเสมือนน้ำในแก้ว ก็ให้น้ำในแก้ว มันล้นออกอยู่ตลอดเวลา อย่าทำให้เหมือนน้ำเต็มแก้ว ถ้าน้ำมันเต็มแก้วเมื่อไหร่ก็ปล่อยให้มันล้นออกไป หรือจะคิดแบบกลางๆก็ได้ คิดยังไงน้ำไม่มีวันเต็มแก้ว ถ้ามัน ไม่เอาน้ำเข้ามาในแก้ว ถ้าน้ำครึ่งแก้วก็จะมีครึ่งแก้วตลอด คือเราไม่เอาอะไรมาเพิ่มก็ปล่อยวาง เป็นเรื่องสำคัญมาก ปล่อยวางยังไง เพื่อนำไปใช้ ฝึกสมาธิก่อนนอน นั่งสมาธิสักหนึ่งนาที แล้วก็ปล่อยวางทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต สวดมนต์ไหว้พระ บูชาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากนั้นก็สวดอิติปิโส สวดเต็มนะครับ บทสวดมหาจักรพรรดิ บทสวดพาหุง ชนะมาร บทสวดชินบัญชร เพื่อให้ระลึกถึง ถ้าเคยได้ยินชีวประวัติของเกจิอาจารย์ทุกๆรูปในเมืองไทย นี้ท่านก็จะสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ ผ่านร้อนผ่านหนาว ทำในสิ่งที่ดีที่คิดว่าดี เราคิดว่าดี เราตรึกตรองไตร่ตรองดูแล้วว่าดี เราก็ทำให้เป็นนิสัย แล้วสิ่งที่ลุงได้แนะนำ ถ้าทำได้สักหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่าง ค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกสมาธิ ทำที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัด ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เอ็ม ยู ไนน์ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ช่องมนต์โอมได้เผยแพร่ คลิปลุงพลไปจ่ายค่างวดรถของน้องใบบุญที่โชว์รูมรถ ก็จะมีรถก็ได้ไปดูรถ Fortune Fortuner ตัวใหม่ล่าสุด สีขาวสวยงามมาก ซึ่งลุงพลก็ได้ลองขับ ลุงบอกในคลิปว่าขอให้ฝันเป็นจริง ก็ขอให้ลุงได้รถไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือ มิว เอ็กซ์ ที่ได้ไปลองก่อนหน้า ซึ่งเชื่อว่าลุงออกรถได้อย่างแน่นอน รอลุ้นกันว่าจะเป็น Fortuner หรือ มิว เอ็กซ์ เชื่อว่าลุงออกแน่นอน สองรุ่นนี้ แจ้ง เอฟ ซี ให้ทราบว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปกกอก แจ้งให้ เอฟ ซี ทราบติดภารกิจ เลยไม่ได้เดินทางไปหาลุงพลที่บ้านกกอก เมื่อว่าอาการของลุงก็อาจจะดีขึ้น ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนให้พักผ่อนเยอะๆ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ก็มาแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทราบ ว่าทำไมอาทิตย์นี้ไม่เห็นเลย ไม่ได้เดินทางไปบ้านกกอก เป็นกำลังใจให้ทีมงานลุงพลป้าแต๋นต่อไป เช็คข่าวสารเรื่อยๆ ว่ามีอะไรหรือเปล่า ขอให้ป้าแต๋นลุงพลผ่านพ้นทุกคดีไปได้ด้วยดี เชื่อว่าความยุติธรรมจะเกิดกับลุงพลป้าแต๋นแน่นอน เอฟ ซี ก็คิดเหมือนกัน จะมีการแข่งขันกีฬาอาทิตย์นี้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับ แข่งขันกีฬาอย่างมีความสุข มีรอยยิ้ม เป็นความสุขของ เอฟ ซี นอกจากเดินสายทำบุญแล้ว ก็มีการแข่งขันกีฬาด้วย ล่าสุดจากทางช่อง YouTube วี ออส Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจบางสิ่งบางอย่าง ว่าทำไมผมถึงต้องเดินทางมากกอก เมื่อเช้านี้แอดชัยก็จะชวนไปที่ศาลมุกดาหาร ชวนไปเป็นกำลังใจให้กับลุงพลที่ศาลมุกดาหาร วีออส ไม่ขอไป พอดีก็อยากเป็นกำลังใจให้ตรงที่หน้าองค์ปู่ ส่งกำลังใจให้กับลุงพล คดีไม้เจ้าแม่โสระพี ก็ได้ดูคลิปของทนายสมเกียรติเล่า วันนี้ก็เป็นวันที่สืบพยานของจำเลย ใครกระตุ้นต่อมผมไม่ได้นะ ผีเข้าผีออก ผมก็ได้คุยกับปู่มหามุนี กับน้าชู ผมต้องการ เอฟ ซี ที่พิมพ์ข้อความที่ให้กำลังใจ แต่ขออย่าไปด่าผม แนะนำสิ่งที่ดี แนะนำให้ผมเอาไปคิด เพราะผมเป็นคนนิสัยแบบนี้ ผมก็ได้คุยกับปู่มหามุนีน้าชู เขาเป็นผู้ใหญ่ ให้คำแนะนำที่ดี แนะนำว่าเราต้องไปขอโทษกับ เอฟ ซี ที่เราพูดไป เราก็ยอมรับผิดที่เราพูดใช้อารมณ์เกินไปโดยไม่คิด ผมก็เป็นลูกทหาร จะเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เด็กก็เป็นอย่างนี้ เคยฝึกมาอย่างนั้นจะมีอารมณ์หน่อย แต่เราก็คิดว่าเราอายุเยอะแล้ว แล้วก็น่าจะคิดให้ดีกว่านี้ รอบคอบกว่านี้ แต่ผมก็อยากจะขอโทษ เอฟ ซี ผมก็ได้ฟังปู่น้าชูแล้ว แนะนำสิ่งที่ดีๆ ให้ แล้วก็เข้าใจว่าเราผิด ผมยอมรับผิด ผมจะขอโทษ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋น แต่ตัวผมนั้นไม่เคยพูดให้ลุงพลป้าแต๋นเลยนะ คิดเสมอว่าเราเริ่มต้นที่นี่